ผมก็ไม่เที่ยงเลยว่าเรื่องต้นทุนชีวิตเนี่ยแต่ละคนมีไม่เท่ากันเราเริ่มต้นจากติดลบทั้งเม็ดจริงๆตอนนี้ทั้งเม็ดก็ลอยว่าล้านที่เป็นหนี้อยู่ปัจจุบันรูปแบบมรดกรูปแบบนึงที่พ่อแม่ให้เราไว้แต่แค่เป็นรูปแบบในหนี้สินเราจะไม่เอาสิ่งที่เรามีในวันเนี้ยมาบั่นทอนเราแต่เราจะยึดเป้าหมายของเราในชัดเจนในวันข้างหน้าเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันให้เราไปถึงให้ได้เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถวัดได้ว่าเราเริ่มจากติดลบหรือเราเริ่มจากศูนย์เนี่ยจะไปสู้คนที่เริ่มจากลอยเราวัดไม่ได้แต่สุดท้ายมันอยู่ที่ปลายทางฝันให้ใหญ่แค่ไหนคุณฝันไปเลยแค่ทำให้ใหญ่ว่าก็พอภูมิต้านทานเราเนี่ยจะมีมากขึ้นถ้าวันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดแล้วพรุ่งนี้มันต้องดีกว่าวันนี้ครับ จังหวัดเราจริงๆมีดีนะมีดีมากเลยทะเลเรามีภูเขาเรามีทะเลหมอกเรามีแม่น้ำใหญ่เรามีแล้วอาหารการกินก็อร่อยก็เลยทำให้รู้สึกว่าจังหวัดเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่แบบยังมีโอกาสอีกเยอะ พ่อแม่ของผมจริงๆเนี่ยก่อนหน้านั้นอ่ะเขาประกอบธุรกิจอย่างอื่นมาแต่ว่าตอนมาทำแป้งนี่จริงๆเนี่ยเริ่มต้นจากติดลบเพราะว่าเป็นที่ดินเดิมของตระกูลแล้วก็อยากจะได้กลับมาตอนเริ่มจะทำเนี่ยคือไม่มีในเป้าสักบาทเริ่มมาจากการที่ระดมทุนคนใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งว่าทางธนาคารนู่นนี่ต่างที่เขาให้โอกาสเรา เราเริ่มต้นจากติดลบทั้งเม็ดจริงๆตอนนี้ทั้งเม็ดก็ลอยว่าล้านที่เป็นหนี้อยู่ปัจจุบันรูปแบบมรดกรูปแบบนึงที่พ่อแม่ให้เราไว้แต่แค่เป็นรูปแบบในหนี้สินพร้อมนะจะแปรสภาพเป็นทรัพย์สินในแต่ละวันถ้าเราเองเนี่ยมีศักยภาพในการเคลียร์มันได้ไหม ผมเรียนจบบัญชีจุฬานะครับสาขาการตลาดเราก็ได้เรียนรู้วิชาต่างๆในการบริหารกันเราเกิดความกดดันไหมว่าเข้ามาทำมันก็กดดันแต่ว่าพ่อแม่อายุ60ว่าเลยกล้าที่จะเสี่ยงรักแบบเป็นหนี้เป็นรอยเนี่ยกับเด็กที่ไม่มีประสบการณ์เขาอาจจะเห็นอะไรในตัวเรามากกว่าแบบการที่เป็นไส้เลือดกัน ถ้าว่ามันยากไหมมันยากนะหนึ่งเราไม่มีประสบการณ์เลยเพราะว่าเรียนจบมาปุ๊บเราก็มารับงานตรงนี้เลยแต่เรื่องคนเนี้ยจะค่อนข้างหนักหมาไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวพนักงานลูกค้าเราจะต้องแบบสร้างความสมดุลระหว่างเหตุผลกับความรู้สึกพนักงานเข้ามาก็อยากจะได้งานที่มั่นคงเจ้าของเองเราก็อยากจะได้ธุรกิจที่มันเติบโตลูกค้าเข้ามาแน่นอนคือเขาก็คาดหวังในการบริการที่ดีเราจะทำมันเพื่อแบบว่ามันประสานกันได้ทำให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดได้ เราก็พูดตั้งแต่แรกว่าถ้าให้มาทำเนี่ยเราก็ข้ออำนาจตัดสินใจเราก็อยากได้ความชัดเจนในการบริหารแต่ว่าถ้าเกิดเราได้ความชัดเจนตั้งแต่แรกว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็สามารถทำงานได้ง่ายสุดท้ายเขาให้เรา 100% เราก็เลยเอามาเป็นแรงผลักดันว่าหน้าที่เราต้องทำมันเพื่อก็ได้ให้การตัดสินใจของเขาไม่ผิดผมจะพูดแต่พ่อแม่ประจำก็คือว่าอยากให้เชื่อใจทุกการตัดสินใจเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเชื่อใจว่านั่นจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกแต่ข้อให้เชื่อใจว่าถ้าเกิดมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยเราจะแก้ไขมันได้ ความยากของการมาทำตรงนี้มันไม่ใช่การแค่ว่าค่ายโรงแรมเราบันพือเพราะเราเนี่ยตั้งอยู่ในจังหวัดที่ต้องยอมรับเป็นเมืองรองเราค่ายโรงแรมให้ตายอ่ะถ้าเกิดคนไม่ได้มีความยากมาจังหวัดเราอ่ะคนก็ไม่เกิดการมาซื้อโรงแรมเราโจทย์ของเราก็คือว่าทำพันพือนะทำให้คนด้านนอกเนี่ยรู้จักโรงแรมเราให้เยอะที่สุดให้เราเนี่ยเข้าไปเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาให้ได้ทำให้คนรู้จักโรงแรมเราปุ๊บทำให้คนมาจังหวัดเราปุ๊บเผื่อที่ว่าพอเขามาปุ๊บเนี่ยเขาจะได้มีเราเป็นตัวเลือก เราวางตัวเองเนี่ยเป็น design hotel จุดเด่นก็คือเป็นเรื่องของดีไซน์หรือการออกแบบสื่อสารผ่านตัวสถาปัตย์ปนี้แหละถ้าได้แล่นะคือด้านนอกเนี่ยมองเข้ามาปุ๊บเนี่ยตึกมันจะแหล่สีดำมันจะเข้มๆด้านนอกแหล่ดุแต่ด้านในนี่ใจดียกตัวอย่างเมื่อว่าสมมติไปเที่ยวบ้านใครใช่ไหมเฮ้ยเป็นใครมาแต่ไหนมันบื้อเราตกใจแล้วแต่พอเข้าไปด้านในเสร็จปุ๊บน้องกินมังคุดก้อนกินมังคุดก้อนกินเรียนก้อนกินนู่นนี่ก้อนนั่นคือบริบทของคนนครคือตรงไปตรงมาไม่ชอบว่าไม่ชอบชอบว่าชอบไม่มีด้านหลังเพราะนั้นพอเข้ามาถึงด้านในเนี่ยด้วยการที่เราตกแต่งโดยวัสดุแบบเชือกที่เป็นวัสดุท้องถิ่นมันเนี่ยมันก็ทำให้แบบโรงแรมมันดู soft ลงไฟทางตึกเราใช้ไฟ warm ตัวล็อบบี้เองมันก็โปร่งสูงมันเหมือนด้านนอกเนี่ยมันแหลดูแต่ด้านในพอเข้ามาปุ๊บมันแหลบายใจผนังตรงนี้เองเนี่ยจริงๆมันเป็นคอนเซปต์ของเราว่าเราต้องการจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆผ่านตัวแผ่นเล็กนี้กันเพราะฉะนั้นแต่ละห้องพักเนี่ยมันก็จะมีที่ท่องเที่ยวที่แตกต่างกันออกไปดีไซน์ประสบการณ์ให้มันแตกต่างได้มีประสบการณ์ใหม่ๆแรงบันดาลใจใหม่ๆกลับไปอะไรประมาณนั้นครับ ค่าครองชีพของเมืองหลักๆเนี่ยอาจจะสูงเพราะฉะนั้นเมืองรองเนี่ยก็เลย pop up ขึ้นมาประกอบเหมาะกับโอกาสไอ้ไข่เนี่ยเด็กวัดเจดีย์เนี่ยปรากฏการณ์เลยนะที่ทุกคนได้เห็นแล้วว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมานครเนี่ยเยอะมากโอกาสเนี่ยบารมีของไอ้ไข่ตรงเนี้ยใช้โอกาสตรงเนี้ยมาสื่อสารเพื่อนำเสนอจุดแข็งเราก็จะไปต่อได้แล้วครับถ้าช่วง peak ๆจริงๆเนี่ยก็แตะแบบว่าประมาณ50ปลายๆถึง60ห้องต่อคืนรายได้ช่วง peak ๆตอนนี้ที่เราแตะก็ประมาณ1.7 ล้าน 1.8 ล้านก็เริ่มจาก 1,000 ก็เข้าพักได้แล้วครับ ผมเชื่อว่าทุกคนถ้าเกิดว่ามีความฝันยึดมั่นในความฝันของตัวเองนั้นนะต่อให้ว่าเส้นทางที่จะเป็นในแต่ละสิ่งนั้นนะอนาคตปลายทางกับในวันเนี้ยมันอาจจะห่างไกลกันเท่าใดแทบจะแบบไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำแต่ว่าสำคัญที่สุดคือว่าเราเชื่อมั่นในความฝันตัวเองไหมอย่าเอาเสียงรอบข้างมาเป็นแรงแบบบั่นทอนตัวเองอย่าไปท้อกับสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยสู้ทำไม่ได้หรอกอย่าหาเรื่องอย่านู่นอย่านี่อย่าไปท้อกับสิ่งเหล่านั้นฝันให้ใหญ่แค่ไหนคุณฝันไปเลยแค่ทำให้ใหญ่ว่าก็พอแล้วก็สุดท้ายในช่วงที่ว่าเรากำลังรอวัคซีนผมก็เชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยก็ได้วัคซีนในการสร้างภูมิคุ้มกันจากประสบการณ์และก็บทเรียนที่ผ่านมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าในอนาคตอาจจะเจอเรื่องที่ลำบากในบริบทเหมือนกันหรืออาจจะแตกต่างกันแต่ว่าภูมิต้านทานเราเนี่ยจะมีมากขึ้นถ้าวันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดแล้วพรุ่งนี้มันต้องดีกว่าวันนี้ครับ
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ